เดินชมก็เพลินดีนะคะ ยิ่งอากาศดีๆอย่างนี้ ก็เชื่อว่าในส่วนมากก็ได้เห็น และถ่ายรูปที่ป้ายไว้ บางที่เขาจะไม่มีป้ายอะค่ะ เพราะหายากอยู่ หรือไม่งั้นก็จะเป็นที่กดแล้วฟังข้อมูล ชอบมากเลยนะคะ สวยงาม ขอชื่นชมเลยค่ะสำหรับท่านที่ดูแลณตรงนี้ ค่าเข้าก็รู้สึกจะประมาณ 17 ยูโร ค่าจอดรถก็ตามจำนวนเวลาว่าเราอยู่นานเท่าไรอย่างไร ตอนแรกๆเข้ามาก็เดินชมตรงนู้น รอบมาเรื่อยๆ แต่คิดว่าที่จุดน่าสนใจแล้วก็ที่น่าทึ่ง แล้วก็เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามต้องมุมตรงแถวๆนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ในการที่มาท่องเที่ยวด้วยกันในวันนี้ที่เมือง Madurodam ก็คิดว่าเอาละค่ะ พอเป็นไอเดียนะคะ จะชอบไม่ชอบหรืออย่างไรต้องมาดูของจริง แล้วก็ถ้ามีเพื่อนมาด้วยมันก็จะดีค่ะ ก็ผลัดกันถ่ายรูป เพราะว่าในลักษณะตรงนี้เนี่ย ถ้าเผื่อว่าถ่ายรูปเป็นเอฟเฟกต์จริงๆนะคะทำดีๆ หามุม ก็มันก็จะดูเป็นแบบในหนังเรื่อง Alice Wonderland ดีค่ะ พาลูกพาหลาน พาเด็กมาวิ่งเล่นถ่ายรูปนิดๆหน่อยเขาก็ได้เห็นซึมซับเกิดความประทับใจ ใครจะรู้ว่าลูกหลานต่อๆไปอาจจะเป็นสถาปนิกก็ได้ค่ะ และที่สำคัญคือเดี๋ยวถ้าไปเห็นของจริงหรือไปเมืองนั้นเมืองนี้ ก็จะฉุกคิดมาแล้ว เอ้ยที่นี่มีอาคารที่อยู่ที่นี่ไหมหรือว่ามีอะไรเด่นๆที่เป็นเอกลักษณ์ของในเมืองนั้นๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะเพราะฉะนั้นไปก็ไม่เสียเปล่าไปทำธุระอะไรกัน และแถมยังได้ชมสิ่งดีๆที่เป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านนั้นเมืองนั้น ดีค่ะ เนเธอร์แลนด์ หลากหลายมากเลย เลือกมุมนี้ปิดรายการ เพราะยังไงยังไงก็ยังอยู่ที่อัมสเตอร์ดัมเนี่ยเลยค่ะ สวยสะดุดตา ดูกี่ครั้งก็ไม่เบื่อค่ะ สวัสดีค่ะ